สวัสดีค่ะ I want to กับ I want to be ต่างกันยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ข้อแตกต่างแยกการใช้ง่ายๆเลยก็คือ I want to ตามด้วยกริยาค่ะ แปลว่าฉันอยากทำอะไร ในขณะที่ I want to be ฉันอยากเป็นอะไร ปกติแล้วตามได้ด้วย adjective คำนาม preposition ค่ะ ไปดูตัวอย่างกัน ฉันอยากดื่มน้ำ I want to drink some water. ฉันอยากไปกับคุณ I want to go with you. ฉันอยากมีความสุข อยากเป็น อยากมี I want to be happy. ยูอยากจะมาให้ตัวอย่างฉันไหมเราไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ ครูส้มจะเล่น I want to แล้วพินนี่จะเล่น I want to be. Ready? I want to go swimming soon.
I want to be happy.
I want to talk to you.
I want to be rich.
I want to make a lot of money.
I want to be healthy.
I want to eat lots of vegetables.
I want to be your student.
ว้าว นั่นคือตัวอย่างของการใช้งานค่ะ
ถ้าเข้าใจแล้วเม้นหนึ่งค่ะ
ถ้ายังไม่เข้าใจอยากให้ทำคอนเทนต์อธิบายเสริมกด 2 ค่ะสำหรับวันนี้ Have a good day.
Have
ไม่มีใครเอาด้วยกับเราเลยอ่ะ
ไม่มีใครไปน้ำเลย
I want them to join us.